สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอพี่บีมนะคะ วันพุธนะคะแต่เสื้อเป็นแบบกระหลัดไหมล่ะ อือฮึ นี่ค่ะได้กล่องพัสดุแต่โดน อเมริกาเปิดค่ะ Custom and Border Protection เปิดดูนะคะ กล่องใหญ่ๆอ่ะ อือฮึมาลุ้นกัน ฉันรู้แล้วแหละ ไม่ต้องลุ้นหรอกทุกคนก็บอกพี่บีมมาชอบมันอย่างนี้แหละ รู้แล้ว นี่ค่ะ นางค้นกระเป๋าเราค่ะ ดูสิดูนางแหกสิ นางแหกกระเป๋าเรานะคะกระเป๋า แม็กซี่ค่ะ นี่ทิ้งลงไปตรงนี้ สวยมาก ดูหน้าสิ สีเข้ากับเสื้อมาก สีต้อนรับสปริงสุดๆ นี่ไงคะ ก็เป็น สายของมันนะคะ สวยปะ เลิศ ใช่ไหม ก็ตอนนี้อยากได้สีน้ำตาลมากเลยค่ะ นี่ สวยไหมทุกคนก็ถามพี่พิมพ์ค่ะ ซื้อจากที่ไหนคะเว็บอะไร ซื้อจาก เพจของ Aristotle Rose Bag เลยนะคะ อันนี้แล้วเขาจะทำออกมาเป็นช่วงๆในการแบบว่าโน่นนี่นั่นเขาเรียกไม่ใช่โน่นนี่นั่นเนาะเขาบอกแล้วหนูจะไปรู้ไหมล่ะพี่พูดโน่นนี่นั่น ก็คือเขาจะทำออกเป็นช่วงๆเป็นล็อตๆไปว่าล็อตนี้จะเป็นกระเป๋าสี่เหลี่ยมมันเป็นวงกลมไซส์ไหนอะไรยังไงเข้าใจไหมคะ เสร็จ เขาก็จะให้เราบางครั้งเขาก็ให้เราไปซื้อใน buyme365.co.th นะคะ หรือบางครั้งเขาก็จะให้ส่งอีเมลไปที่ aristotlerosebag something อะค่ะ เดี๋ยวใครเข้ามาถามใครอยากรู้ให้ไลน์มาหาพี่พิมพ์แล้วกันนะคะ แต่เขาจะดูเป็นช่วงๆ พูดง่ายๆ ไม่ต้องไลน์มาหาพี่ก็ได้ เข้าไปที่ Aristotle Rose Bag นะคะ ในเพจแล้วก็ใน IG ตรงนี้เขาก็จะแจ้งข่าวเป็นช่วงๆนะคะ ก็ไปติดตามตรงนั้นก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นสี Sweet Taro ซึ่งพี่พิมพ์มี Rose Bag มานาน แต่พี่พิมพ์ไม่เคยมีสีนี้ค่ะ จะออกสีคล้ายๆ สีเทาๆ ฟ้าๆ เทาๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบไหม ยังไม่รู้ค่ะ อาจจะปล่อยใบนี้นะคะ เพราะว่า ยังกึ่งๆ กังๆ กันอยู่ค่ะอุ้ยดูฉันทิ้งของลงกับพื้นเลยอ่ะ ก็ยังไม่รู้กับใบนี้นะคะ ใบนี้อาจจะปล่อยก็ได้นะจ๊ะ ขอเยือนโฉมสัก2 วัน เดี๋ยวจะให้คำตอบนะคะ ใครที่สนใจก็ ติดต่อดิฉันมานะคะ ไม่ต้องติดต่อยังไม่ต้องติดต่อตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะโพสต์บอกเอง อ้าวทำไมไม่มีใบ การันตีมา ไม่มีใบการันตีเลยนะจ๊ะสองใบนี้ เจ๊งงค่ะ แม็กซี่ไม่มีใบการันตีเหรอคะ ยังไงคะ ไม่มีใบการันตีเลยเหรอคะ ทั้งสองใบ เพราะว่าใบดำมาก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ ก็ไม่มีใบการันตีมีค่ะอยู่ในถุง แต่ใบสีดำใบสีส้มไม่มีค่ะ อีพวกเจ้าหน้าที่คงทำหล่น คงทำหล่นทำหายไปแล้วล่ะค่ะ ตอนที่มันเปิดกล่องอะ ใบนี้มีค่ะ สวีทาโร่มีนะคะ มีใบ warranty แต่ใบนี้ไม่มี นะคะ สีดำก็ไม่มี ชอบไหมล่ะ เป็นกลองตีตุ่ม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 สีนี้สวยจริงๆค่ะแต่ถ้าได้สีน้ำตาลมาคงจะเลิศนะ นี่ค่ะ น้องบอกหนูอยากดูค่ะ เหมือนบ้าไปแล้วนะคะ อย่างกับปินโตเลย ปริมเค้กค่ะ บ๊ายบาย ก็มาให้ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสีดำนะคะ นี่คือสี Sweet Taro หรือฟ้าเทา แล้วก็นี่คือสีโอโรสนะคะ นางสวยเนาะ นางดูแบบว่าสวยงามอะค่ะ อยากได้สีน้ำตาลมากเลย ใครมีสีน้ำตาลจะปล่อยก็บอกนะจ๊ะ ติดต่อ KAREN PEEM ได้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย